สวยงาม เครื่องลงทัณฑ์ของเซเลอร์มูน แป้งแคร์ ถูกต้องเกมอะไรนะลูกเกมอะไรนะลูก
ส่งแป้ง
เราจะมาเล่นเกมส่งแป้งกัน ขอเวลานิดนึง แฟนคลับอยากเล่นไหมคะ ไว้ก่อนนะลูกไว้ก่อน เบาๆอันนี้เบาๆอ่ะเบาๆต้องเปิดนะลูก เดี๋ยวก่อนนะ ดิฉันกลัวแป้ง อ่ะทุกคนคง sound check ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เลิศ เลิศ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ
มันไม่ใช่อย่างที่คิด
อยากเล่นแล้วใช่ไหมคะลูก อยากเล่นใช่ไหมคะลูก ทีมงานคะพี่พร้อมเพลงพร้อมไหมคะ
เพลงหยุดปุ๊บหยุดเลยนะคะ
เพลงหยุดแป้งหยุดและพี่จะมีคำสั่ง อะไรบางอย่าง เราต้องมาลุ้นกันทีหลัง นะคะ พร้อมไหมคะ ไม่ดังเลยพร้อมไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
ส่งค่ะส่งค่ะส่ง ส่งส่งส่ง เรามีระเบิดเวลานะคะ ส่งไปลงข้างๆส่งไปลงข้าง
คะ อยู่กับที่ลูกอยู่กับที่ลูก รู้ใช่ไหม อยู่กับที่ลูกอยู่กับที่
อยู่กับที่ อยู่กับที่ลูกอยู่กับที่เมื่อกี้ก่อน อยู่กับที่
อ่ะน้องๆน้องๆเอาแป้งไปที่มือก่อนเหรอลูกเอาแป้งไปที่มือก่อน
เทแป้งลงมือเทแป้ง
แฟนคลับด้วยนะคะแฟนคลับคนไหนโดนเนี่ย
โอ้ แฟนคลับเล่นไหมคะ
เต็มที่นะคะ
เตรียมพร้อมนะคะ เทแป้งลงมือ เยอะหรือยัง คำสั่งที่หนึ่ง คำสั่งที่หนึ่ง ให้ทาแป้งคนทางซ้ายมือค่ะ ทาแป้งคนทางซ้ายมือค่ะลูก ซ้ายมือค่ะลูกซ้ายมือขวาถูกแล้วซ้ายมือค่ะลูก ใครโดนแป้งยกมือขึ้น โอ้โห ขาวเชียว
หายไปเยอะๆหายไปเยอะๆ
ขาวเชียว พอได้เดี๋ยวเจ๊จัดให้
เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
แล้ว
อยากเล่นแป้ง แป้งที่จะขาด นักแสดงคะ นักแสดงคะ นักแสดงคะ
ถ้าเราไม่มีการก็คือแป้งหมด
นักแสดง ฉันบอกให้เธอเทแป้งตอนไหน
ทีนี้ทุกคนที่โดนแป้งนะคะเทไว้ที่มือเลยค่ะเทไว้เยอะๆเลยนะคะ
จะไปตรวจ ว่าเยอะไหม นะคะ
เทไว้ที่มือเลยค่ะ
ผิดคนคะเทแป้งที่มือค่ะเทแป้งที่มือ ยกขึ้นค่ะ น้องๆใครได้แป้งยกมือขึ้นเลยค่ะ อย่าทาที่ เออ นี่จะไปเช็ค ต้องเขาเรียกแป้งข้างบน เอาแป้งมา อุ้มอย่างนี้อุ้มอย่างนี้ อะไร อุ้มมืออย่างนี้ลูกอุ้มมือสองมือ สองมือ ยัง ฝากไว้ก่อนแฟนคลับคนไหนโดนคะ แฟนคลับ เอ๊ะ ฉันแจกอยู่ตลอด เดี๋ยว จะได้มาจากไหน อุ้มมือ อุ้ม แฟนคลับคะคนไหนคะ ขอแป้งหน่อยค่ะ
พี่จอย
เอาแป้งมาลูกเอาแป้งมา เอาแป้งมา ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
ยอมโดนปาดได้ปะ พี่จอยยอมโดนปาดได้ปะ ยอมโดนแทน